อ๋อน่าเหรอ
ไปหมดแล้ว
โอ้โหน่ารักจังเลย
ไหนแล้ว
แล้วหนูหนูก็กลัว
ไม่เป็นไรโยมให้ได้ โยมผู้ชายก็ได้โยมผู้ชายอ่ะ เอาวางกล่องก่อนก็ได้ อ่าเดินไปเลย ยื่นให้เฉยๆจ้ะ
อ๋อน่ารักจังเลย
<laughs> เออ อ๋อ ไม่หิวเหรออ๋อจะเอาข้าวโพดจะเอาข้าวโพด <laughs> เฮ้ย
ชอบนะ
ชอบข้าวโพดมากกว่าจ้ะอย่างนี้
ไม่ต้มใช่ไหมคะ
ไม่ต้มจ้ะ ถ้าต้มแล้วมันเสียไวด้วยแหละ
ยิงด้วยนะ
อ่าเขาจะขึ้นมาข้างบนเพราะว่าเขาเขาจะกลัวหมา
สารนี่ป่ะที่เขาชอบอยู่เนี่ย
แต่นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่จะจะอยู่ศาลนู้นจ้ะศาลอยู่ข้างถนนศาลใหญ่
อ๋อจ๋อน่ารักจังเลยหนู
<laughs> อันนี้ไลฟ์สด
นี่ปกตินี่นะ ไม่มาก็ไม่รู้เท่าไหร่ไม่เจอหนูเนาะ
<laughs> ครั้งนี้เจอเฉยเลยเออสวัสดี นะเจริญสุขเจริญธรรมนะตอนนี้ก็
มีความสุขอะไม่มีใครรังแกเขา
จะ ได้กินของแซ่บๆ
หนูก็กลัวหนูไม่เอาหนูกลัว น่ารักไหม โอ้มีบุญนะเนี่ยได้มาอยู่กับวัดเนี่ยที่พระอาจารย์ใจดี
<laughs>
บางที่เขาไม่เลี้ยงนะ พระอาจารย์ใจดีอ่ะ บางทีโยมไปวัด เจอหมาขี้เลื้อนเต็มไปหมดเลยโยมไม่ไปเลยวัดนั้นนะ
นะ
ไม่ใช่ว่ารังเกียจนะ แต่เรา
แต่ที่นี่ที่นี่มาจะไม่เห็นขี้หมา
เราเราเราสงสารโยมสงสารหมา
นะ นะจอ
บางที ฝากทำบุญ
เจริญสุขเจริญธรรมนะโยมนะจอมาแล้วโยม
ไม่พระไม่ให้อ่ะ
นะจอมาแล้วนะก็
โยมจะไปวัดที่
ตอนนี้มีคุณโยมนะมานะมา
เมตตาสัตว์
หาจอ <laughs> มีวาสนาได้เจอกัน
โอ้ยโอ้ย หนูท้าหนูแท้แท้ใหญ่เลยโอ้โห ไปในเมืองมันหาที่จอดรถไม่ได้อยากจะซื้อไอ้แก้วมังกรให้เขาอ่ะเมื่อวานไปหาซื้อตลาดบางบัวทองร้านประจำก็หมดเนาะไม่ได้มาส่งหนูก็เลยอีกร้านหนึ่งก็ไม่มี
แต่จอจอจะชอบอันนี้มากกว่านี่ โทษ
เหรอโอ้
จ้ะ
ฝนก็ตกนมก็
เจริญสุขเจริญธรรม
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่จ๋อ
มานาญาติโยมนะ
มีเวลาเราก็มาเที่ยว
นี่ก็ ประธานจอกินแซ่บๆคนโยม
ไปถ่ายเหรอ
มายืนได้จ้ะยืนได้โยมยืนแล้วก็หันหลังให้เขาอ่ะ อ่าตรงนั้นแหละถ่ายเป็น ถ่ายเป็นคลิปเอาเอาเอาโทรศัพท์ให้หลวงตาก็ได้
หลวงตาปรับเอง อ่ะหยิบไปส่งให้หลวงตา ได้
แซ่บ
เอาเป็นวิดีโอดีกว่าเนาะ
ๆเป็นเป็นเป็นรูปก่อนก็ได้ ตอนนี้จ๋อก็นั่งกินแซ่บๆคุณโยม เดี๋ยวมาหา มาหาจ๋อ
พอแล้วมั้ง
มองเล่นกับจอ
<laughs> น่ารักเลย สแกนเดียวแล้ว
อ๋อก็มองอย่างนั้นเฉยๆจ้ะเขาเขากลัวเราจะไปชิงอาหารเขา
อุ้ยเคี้ยวเสียงดังเลย
<laughs> เคี้ยวหน้าอร่อยเลยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
เอาละ ขึ้นข้างบนละ
ยุ่งวุ่นวายกับเขามากเลยเขาไม่ชอบแล้วนะ
ขึ้นข้างบนละ
โอ้น่ารักน่ารักน่ารักโอ้โห
นั่งกินแซ่บๆคนเดียว
ไม่มีใครจับได้เลยพระอาจารย์
ได้เมื่อก่อนจับได้ไปนอนเล่นอยู่ตรงพวก
จ้ะ
อ๋อ
แต่อารมณ์แล้ว
แล้วมาช่วงหลังๆนี่
แล้วแต่อารมณ์ครับ
เขาเป็นหนุ่ม
ส่วนมากเขาจะไปหาเราเมื่อไหร่เราจะจับได้อย่างหลวงตาอยู่ที่กุฏิเราไปหาหลวงตาจับได้ แต่ทุกวันนี้มันมีหมาไม่ลูกอ่อนก็มามาทิ้ง ทีนี้มันก็ไปอยู่กับหลวงตามันก็เลยจ๋อไม่กล้าไป
คนก็ชอบทิ้งเนาะ
<laughs> ใช่
เลี้ยงไม่ได้แล้วก็เอามาทิ้ง
เลี้ยงทั้งแม่ทั้งลูกเลยอ่ะทิ้งทั้งแม่ทั้งลูกเลยอ่ะ
ก็บางทีเราโยมไปเจอนะเราบอกเอาไปตอนเขาก็ไม่มีเงินเอาช่วยเขาอีก
<laughs>
ช่วยเขาสงสารหมา เนี่ยแล้วเวลามีลูกออกมาเลี้ยงกันเป็นเยอะ โอ้โห เนี่ยเวลา เอฟ ซี มานะไม่เจอกัน มา อยู่เมืองนอกยังมาหาเลย
ใช่อยู่ต่างประเทศ
โอ้โหเห็นอย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้โหเคี้ยวเสียงดัง
แล้วแล้วเคี้ยวอร่อยด้วยนะ <laughs> เคี้ยวดังอะ
โอ้
<laughs> ตาต่อไข่ดิ อ่า <laughs> มองหน้าตอกไข่มองหน้า
เคี้ยวเสียงดังมากเลย
<laughs> เออเนี่ยชอบให้รูปไข่
อารมณ์ไม่ดี
<laughs>
เอฟ ซี เยอะนะเนี่ยเห็นอย่างนี้
นั่นแหละ
พระอาจารย์ไปอินเดียบ่อย
จะไปปีละครั้ง จ้ะ <laughs> ชอบไปสวดมนต์ที่ใต้ต้นโพจ้ะ
อย่างนี้ไปกับเป็นคณะใช่ไหมคะ
ไปเองจ้ะ
เอาไปเอง
จ้ะขึ้นเครื่องไปเอง
แล้วมีมีญาติมีโยม
มีมีพระเพื่อนอยู่ที่นั่นจ้ะ พระเพื่อนเขาอยู่ที่อินเดีย
ทางนู้นเขายากจนกว่าเรานะพวกชาวบ้าน
ใช่ แต่ก็ ขอทานเยอะยากจนเยอะโอ้เราถ้าเราไปเห็นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราโชคดีที่เรา
อยู่ประเทศไทย
อยู่ไทยใช่แล้วเรามีงานทำมีที่ดินอยู่มีข้าวให้กินทุกอย่าง ที่นู่น
แล้วเขา
ไม่มี
อดอยากนะ
ใช่ แต่เขาก็มีความสุขแบบของเขาแหละ <laughs> ก็กรรมของเขาเนาะถ้าต้องไปอยู่อย่างนั้นน่ะ
เราโชคดีที่สุดแล้วเกิดประเทศไทยอ่ะ
ใช่
มีทุกอย่างอุดมสมบูรณ์
นั่นเด้
อุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง เดี๋ยวหลังมาใหม่
<laughs>
มาเที่ยวถ้ามีงานเขาก็ลงไม่ลงมา
ก็จะลงมามามาเกินกินกับเขานิดๆแล้วก็แล้วก็หายจ้ะ
วันพระ
แล้วแต่เป็นบางงานจ้ะ บางงานก็ไปป่วนเขา
แต่ที่นี่วันพระทำบุญเยอะนะ
อ่ะขึ้นข้างบนต่ออีกอ่า
นั่งแบบเท่เลยเหรอ
จ๋อ
กินโอ้โหได้ยินเสียงมาถึงนี่เลยจ๊อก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 เลยอ่ะ
โอ้ยนอนบนหลังคา
โอ้สูงขึ้นสูงมากเลยอ่ะใช่เขานอนตรงนั้นกลางคืน
กินอร่อยมากคุณโยมนะ
ยุงคงไม่มีอ่ะ
ก็ เอาคลิปจ๋อมาฝากญาติโยมนะ
แล้วหน้าหนาวทำไงจ๋อหนูอ่ะที่นี่หนาวจัดเลยนะ สระบุรีหนาวนะ ไม่ได้